สวัสดีค่ะ พี่นุ่นค่ะ
อุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำละครสั้น เอฟ ซี กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆ ตามคอมเมนต์นี้เลยนะคะ ถ้าใครอยากให้พี่นุ่นทำละครสั้นเรื่องอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
โอ้ยทำไมน้ำบนสวรรค์มันร้อนอย่างนี้ล่ะเนี่ย ก็อย่างนี้เลยนะบนสวรรค์เป็นเทวดา น้ำมันก็ต้องร้อนแบบนี้ ไม่งั้นจะฝึกวิชาพลัง แต่ว่าไปแล้ว แถวนี้ไม่มีคน ข้าก็เหงาเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ค่อยมีใครเล่นด้วยเลย
เอ๊ะ ทำไมช่วงเนี้ยฉันไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นเลยล่ะเนี่ย ว่าแต่แถวเนี้ยไม่ค่อยมีเทวดาเป็นเทพบุตรเลยหรือไง ลองบินดูแถวนี้ดีกว่าเผื่อจะมีเพื่อนเล่นบ้าง พ่อก็บอกว่าไม่ให้เราออกมาเล่นแถวนี้ เอ๊ะแถวนั้นมีบ่อน้ำพุวิเศษนี่นา เห็นพ่อบอกว่าใครแช่ที่นั่นน่ะ จะฝึกวิชายุทธได้เยอะมาก จะเพิ่มพลังวิชาเซียนให้เราตั้งเยอะเลยแหละ หลายพันปีเลยล่ะนะ ลองไปเล่นดีกว่า เฮ้ย มีคนอยู่ด้วยอ่ะ อี เฮ้ย รุ่นเดียวกันกับเราหรือเปล่าเนี่ย นี่นาย หวัดดี
เฮ้ย นี่เธอเป็นใครเนี่ย
เอ้า นาย เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ผมสีเดียวกันเลย
ไม่ใช่นะสิ เธอไม่ได้ดูปีกหรือไงเนี่ย
เอ๊ะ นายอยู่หมู่บ้านนี้มานานแค่ไหนแล้วล่ะ
ความจริงอะที่เนี่ยก็เป็นบ้านของฉันนะไม่ใช่หมู่บ้านหรอก ความจริงอะฉันน่ะเป็นลูกเทวดา แล้วเธอล่ะเป็นใครลงมาในบ่อนี่เนี่ย
ก็พวกเราก็เป็นเทวดานางฟ้าเหมือนกันนี่แหละ
เอาล่ะเอาล่ะ
ฉันอาศัยอยู่ในภูเขาลูกนู้นนู่นกับครอบครัว
งั้น เราบอกว่าเธอหนีออกจากบ้านมันแล้วเนี่ย
ฉันไม่ได้หนีสักหน่อย แค่ออกมาบินเล่นแถวนี้เท่านั้นแหละ
ฉันว่าเธอกลับบ้านเธอไปได้แล้ว หรือจะให้ฉันเล่นเป็นเพื่อนดีไหมเนี่ย
นี่ นายแช่บ่อน้ำพุนี้มานานแค่ไหนแล้วล่ะ
พันปีแล้วล่ะ
เอ๊ะ ฉันอยากแช่ด้วยจัง เห็นเขาบอกว่าแช่บ่อน้ำพุพันปี จะทำให้เราเพิ่มพลังยันได้เยอะมากๆ
ถูกต้อง
แล้วถ้าเรามีพลังเซียนเยอะๆเนี่ย
ก่อน
ฉันอยากเป็นเทพเซียนนี่นา ถ้าเรามีพลังเทพเซียนเยอะๆแล้วก็เราจะสามารถแปลงร่างกายเป็นมนุษย์ได้
อ๋อ พ่อข้าน่ะเป็นเทพเซียน เจ้ามีอะไรเปล่า
ฉันอยากไปอ่ะ อยากไปโลกมนุษย์
พ่อข้าเคยไปไปแล้วนะ แต่ว่าข้าไม่ได้ไปด้วยนะเพราะตอนนั้นข้าอยู่กับท่านแม่น่ะ แต่ตอนนี้ท่านพ่อกับท่านแม่ข้าไปฝึกเทพเซียนบนภูเขา
โอ้
แข่งไกล
นายลงมาสิ ดูสิ ดูสิ ดีมากเลยนะ ลงมาอาบกับฉันแล้วๆ
หันใจออกไม่ได้นะฮะน้ำเต็มจมูกเลย
เราไม่จำเป็นต้องหายใจก็ได้
ก็จริงนะ แต่ว่าตอนนั้นแต่ตอนเนี้ยแม่พ่อแม่กับข้าน่ะไปทำเทศเซียบนหมู่นี้หรอกข้าก็เลยต้องอยู่คนเดียวน่ะ
มานั่งกับฉันสิเร็วๆ
นี่เธอบังคับฉันงั้นเหรอ พ่อชุดเทพเซียเลยนะ
นี่เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ สัญญาเกี่ยวก้อย
โอเคฉันจะให้ของไปที่ระลึกสำหรับเธอแล้วกันนะ
นายจะให้อะไรกับฉันหรอ
นี่ เอาไว้เป็นใบพัดของฉันละนะ
เราจะได้จำกันได้ทุกภพทุกชาติยังไงล่ะ
จะพูดมันจะแต่งงานกับฉันเลยนะยีบ้า
ฉันไม่ได้แต่งงานกับนายซะหน่อย ก็เราเป็นเพื่อนกันไง ฉันก็อยากจะจำเพื่อนคนนี้ให้ได้นานที่สุด
<laughs> โอเคโอเค เราไปเล่นน้ำกันไหมอ่ะเธอไม่เคยเล่นน้ำเลยนี่น้ำตรงบ้านฉันน่ะเนี่ย
ไปไปบินเล่นกันเถอะ
ก็ได้ก็ได้
เธออยากไปภูเขาลูกนู้นกับฉันไหมล่ะ ที่นั่นอากาศดีมากๆเลยนะ
ฉันอยากไปมากๆเลยล่ะเพราะฉันแค่ไม่เคยออกไปไหนเลยอ่ะเพราะฉันยังเด็กอยู่เพราะกับไม่ใช่ก็เป็นเทพเซียนไปทำงานโลกมนุษย์น่ะ
งั้นเหรอ
ใช่ฉันก็ต้องอยู่คนเดียวนะนะ
ฉันจะฝึกฝนพลังวิชาให้ได้มากที่สุด แล้วเราก็ไปโลกมนุษย์กันเถอะนะ
โอเค ไปกันเถอะเออ
งั้นก็ดีเลย ฉันอยากไปเที่ยวเล่นที่โลกมนุษย์มานานแล้วล่ะ นั่นเป็นความฝันของฉันเลยนะ
งั้นฉันจะพาเธอไปเล่นน้ำแล้วกันนะ
ใช่ เอ้ย เราเพิ่งเล่นมาเมื่อกี้เอง
น้ำนี่เป็นน้ำเย็นสลับเอาไว้อาบน้ำนั่นแหละไปเล่นน้ำด้วยกันไหมล่ะ
นั่นเหรอจ๊ะ อันนั้นเป็นน้ำธรรมดานะ ไม่เห็นจะมีพลังเวทมนต์อะไรเลย
ถ้าเกิดฉันใส่ลงไปอาจจะมีพลังเวทมนต์ก็ได้ เธอมีพลังไหมล่ะฉันมีพลังอยู่นิดหน่อยเองอะ
เอ๊ะก็ตอนเนี้ยฉันอายุน้อยนิดเดียวเองอะงั้นก็แปลว่าช่วงเนี้ยเรายังไม่มีพลังอะไรมากมาย แต่ถ้ารอเราโตขึ้นเราจะฝึกฝนพลังได้มากกว่านี้อีกล่ะ
จริงเหรองั้นเราวิ่งเล่นกันไหมล่ะฉันเคยได้ยินโลกมนุษย์พ่อฉันเคยเล่าให้ฟังว่า มันมีการวิ่งเล่นไล่จับถ้าเกิดเธอแปะฉันได้เธอก็จะชนะแล้วก็ฉันวิ่งแปะเธอได้เธอก็จะชนะแล้วเธอก็ต้องวิ่งหนี
โอเค
พ่อฉันเคยเล่าให้ฟัง
วิ่งเล่นกันเถอะ
โอเคโอเคไหมเริ่มเลยนะฉันจะหนีเธอแล้วนะ
อย่าหนีนะเจ้าบ้า มาเดี๋ยวนี้เลยฉันจะไล่จับนาย <laughs> แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องใช้ปีก แต่ว่าเราเดินได้ <laughs> ดีมากๆเลยล่ะ
โอเคโอเค
ฉัน ฉัน ฉันต้องกลับแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ
โอเค bye bye แล้ว
เอาล่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะ
bye bye ล่ะ
เดี๋ยวฉันมาเล่นกับนายอีก
โอเค
สนุกจริงๆเลยเล่นกับนายเนี่ย
ดุย ชนหินนะ
เอ้ยเดี๋ยวนะหมู่บ้านของฉันก็อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย หู
ทำอะไรอะ
อืมพ่อกับแม่ยังไม่กลับมาอีกเหรอเนี่ย ทำไมพ่อกับแม่ของฉันยังไม่กลับมา วันนี้ฉันจะออกไปเดินเล่นสักหน่อยว่าจะไปทานอาหารอร่อยอร่อย แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน นี่นายไปกินข้าวกับฉันไหมอ่ะ
อะไรของเธอวะเนี่ย
ไปกันเถอะไปกินข้าวกัน ฉันหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ยท้องไส้ปั่นป่วนแล้วเนี่ย
โอ้โอ้ฉันเหมือนจะปวดหัวเลยอะ
เป็นอะไรอีกล่ะเนี่ยปวดหัวบ่อยเหลือเกินนะนายเนี่ย
ก็อยู่ดีอะฉันหลับต่อไปใช่ไหมเห็นภาพลอยๆเห็นนางฟ้าตัวเล็กๆกับเทวดาตัวน้อยๆเนี่ยยืนอะแล้วก็เป็นรูปแบบบ้านหลังนึงอะ
งั้นเหรอ นายฝันแปลกมากเลยนะเนี่ย
แถมอีกอย่างนึง
แต่ว่าแต่ว่าเมื่อคืนเนี้ยฉันก็ฝันเรื่องเดียวกันกับนายเลยอะ
จริงเหรอ
ฉันฝันว่าฉันได้เป็นนางฟ้าตัวน้อยๆน่ารักมากๆเลยล่ะ
แม่ฉันเคยเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดเคยฝันแบบเนี้ยอาจจะเป็นอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันอดีตชาติก่อนแล้วก็ได้นะ
ดีจัง ฉันกับนายก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ อดีตชาติก่อนเลยล่ะ
โอ้โห ถึงว่าฉันฉันเห็นหน้าเธอแล้วฉันจะปวดหัว
เอ้ยพูดแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย เป็นเพื่อนกันมาตั้งหลายปีแล้วนะ
แล้วตอนที่ฝันฝันอะเธอเคยบอกว่าอยากเป็นเทพเซียนด้วยล่ะ
จะจะเราจะได้มาเล่นเล่นที่โลกมนุษย์กันไง
เข้ากันเถอะ
ไปไปกินข้าวกัน ขี่มอไซค์ขี่มอไซค์ไปเลยเด็กแว้น
ค่ะ ฉันไม่ได้เบ็ดไว้ขนาดนั้นสักหน่อยอะพูดว่าบาปมันเกินไปแล้วนะ
ไปเลยเด็กแว้นของพี่ยูฮู
ใครพี่หล่อนยะ ใครน้องหล่อนนะ
ฉันไงฉันไงเป็นพี่นายอ่ะ
ใครน้องหล่อนก่อนยะ
<laughs> ทำไมนายพูดแบบนั้นล่ะเนี่ย
เอาละละ
วันนี้นายเอ่อวันนี้นายเลี้ยงฉันนะฉันไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา
ไม่เอามา ฉันก็ไม่ได้เอามาเหมือนกัน
เว้ยพูดมากนะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น นี่อาหารถูกๆไหมครับเจ๊
ไม่เอา
อะไรของหล่อนเนี่ย
ฉันจะกินสเต็ก
กินสเต็กแต่ว่าไม่มีเงิน
เอา
อีบ้า
ก็เพราะว่านายอ่ะ เมื่อนายบอกว่านายจะเลี้ยงฉันไม่ใช่หรอ
เอาก็ได้ก็ได้มาเอาสเต็กแล้วกันนะเอ้า
เอ้ยฉันไม่กิน ฉันจะกินสเต็กเอาสเต็กไม่จะกินแบบนี้
เดี๋ยวฉันป้อนเดี๋ยวฉันป้อนเอานี่อาม
นายนี่มั่วจริงๆเลยนะ บอกว่าจะสั่งสเต็กให้ฉัน ทำไมนายเอาอันนี้มาให้ฉันกินล่ะเนี่ย
ร้านเนี่ยอีโตเซียนี่แหละดีแล้ว ถูกถูกมาก
ร้านนี้เนี่ยนะถูกอ่ะ ถ้ารู้แบบเนี้ยฉันไปกินส้มตำไก่ย่างดีกว่า ไปกินหมูหมูหัน รอฉันด้วยดิ วิ่งเร็วขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะ
ฉันก็เป็นนักวิ่งเธอก็เป็นหลีดไงแล้วฉันก็เต้นเชียร์ฉันแล้วฉันก็ชนะไง
ไปเลยไปเลย
แต่ฉันก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนาะว่าอดีตชาติเคยมีจริง นี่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 เธอ เออเธอในฝันฉันนะ เธอฉันนะให้ของขวัญเธอเป็นอะไรนะ ใบพัดสีขาวๆนี่แหละ ในบ้านเธอมีไหมอะ
ไม่มีนะ
เฮ้ย ลุงลุงระวังหน่อยดิลุง
นายนั่นแหละอยากขับรถไม่ดีเลย
อะไรอ่ะก็มันก็ขับแบบนี้ทุกครั้งอ่ะ เวลาไปส่งเธอไปโรงเรียนตอนวัยรุ่นไง
ได้ ขับดีๆหน่อยสิยะฉันจะไม่ขับฉันจะไม่ ฉันจะไม่ขี่รถกลับมาแล้วนะ
ตอนเด็กฉันก็ไม่ฝันเห็นแบบแบบอันนี้หรอกนะแต่ว่าอย่าพึ่งนี่ไงร้านเนี้ยดีมากเลยนะ
ร้านอาหารญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ ถูกก็ถูกเนี่ยแค่สามร้อย อ่ะเอาไปหล่อนเอา
นี่อร่อยมากๆฉันชอบฉันชอบฉันอยากกินป้อนฉันหน่อย
เออหมดแล้วอ่ะ
อืม
<laughs> มาแล้วกันนะเดี๋ยวเธออยากกินอีกมาฉันฉันเอาของให้เธอกินอ่ะกินซะ
อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แค่สามร้อยเองนะถูกมากเลยเนี่ย
ฉันชอบฉันชอบวันหลังเราไม่ต้องไปกินสเต็กแล้วเรามากินอันนี้กันเถอะ
เอาจริงนะเงินฉันมีอยู่สามพันสี่
อ่ะฉันป้อนนายด้วยนายอร่อยไหม
อร่อยมากเลยน่ะ
อืมอร่อยจริงๆเลย นี่นายเตรียมของมาหรือยังเนี่ยไหนบอกว่าจะพาฉันไปตั้งแคมป์ไง
เตรียมแล้วเดี๋ยวฉันหยิบก่อนหยิบก่อนนี่เราใส่สีชมพูคู่กันเลยนะคะ
บังเอิญมากเลยอ่ะฉัน
ได้แล้ว
อืมงั้นฉันก็ฝากของฉันไว้กับนายด้วยแล้วกันนะ
ยีบ้านี่ จะบ้าเหรองั้นก็ได้ก็ได้มามามา
ก็ขี่รถมอไซค์ไปอ่ะมันสะดวกสบายดีถ้าเอากระเป๋ามาเยอะมันก็ไม่ดีใช่ปะล่ะ
โอเค เธอก็ดีกว่าสาวอื่นอะที่ เอาของมาเยอะแล้วฝากใครฝากฉันนี่แหละ ทั้งหูฉันก็เอามาแนบของน่ะ จะเป็นรอยเห็นไหมเนี่ยรอยอยู่โชว์เลยเห็นไหมเนี่ยรอยเลยนะ
ไปไปไปตั้งแคมป์ตั้งเต็นท์กันดีกว่าฉันน่ะอยากอยู่แบบนั้นจริงๆเลยนะย่างบาร์บีคิวกินอร่อยอร่อยกับบรรยากาศสุด จะโรแมนติก
โรแมนติกอะไรฮะฉันไม่ได้ออกเดทกันสักหน่อยบ้า
เอ้า ก็เป็นเพื่อนสนิทกันนี่จะไปด้วยกันไม่ได้เลยหรือไง
ไปกันได้แต่เธอจะบอกว่าโรแมนติกได้ยังไงล่ะเราก็เป็นแค่เพื่อนกันนี่
เอ้าเพื่อนกันแล้วมันโรแมนติกไม่ได้หรือไงได้ยาจะบ้านี่
โอ๊ยก็ไม่ได้สีบ้านี่ แหละ
โอ้โห นี่แหละฉันอยากมาที่นี่มานานแล้ว
เดี๋ยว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 ก่อน ฉันเคยจำได้ว่าฉันเคยฉันในฝันฉันอะอยู่ที่นี่แหละฉันก็เคยเจอกับเธอที่นี่แหละ ในฝันฉันอะนะ
ฉันว่ามันน่าจะคล้ายๆกันแต่ว่าน่าจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่อะนะ
งั้นเราลองไปดูบ้านหลังนั้นไหมอ่ะ เพราะว่าในฝันอ่ะ ของฉันอ่ะ เธอบินมาจากภูเขา
งั้นเหรอ
งั้นเราไปในภูเขากัน เราลองไปในบ้านหลัง
ตั้งแคมป์ตั้งเต็นท์กันก่อน
โอเคโอเค ถือว่าเป็นการล่าท้าผีเพราะมันค่ำๆ
ล่าท้าผีอะไรกันเยอะจะบ้าฉันกลัวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ฉันไปเก็บของก่อนแล้วกันนะหล่อนไม่ต้องตามมา
โอ้โหที่นอนน่านอนมากเลยอะนอนด้วยกัน
ฉันจะปิด
โอเคเก็บของไว้ในนี้แหละไปเราไปนั่งกินข้าวกันดีกว่า
อุ้ย อันนี้คืออะไรฉันตกใจหมดเลยเนี่ย
นายปิดทำไมล่ะยะ
ฉันกด ฉันไปโดนมั่วๆน่ะ ตั้งบาร์บีคิวฉันจะนั่งกิน
โอ้โห กินอะไรกันดีกินอะไรกันดี
จะไปรู้ไหมหล่อนเดี๋ยวฉันทำให้กินก่อน
อือหือ
เป็นไงอร่อยไหม
เฮ้ยเหมือนอาหารที่ฉันทำกินอยู่บ้านเลยเนี่ย ไม่เหมือนกับมาตั้งแคมป์เลยนี่แหละอยากกินไก่ย่าง
พอใจหล่อนหรือยังเนี่ย
อือหื อ มันแบบสุดยอดมากเลยค่ะคุณพี่ฉันอยากกินไก่ย่างแบบนี้มาตั้งนานแล้วว่า อือหือ อยากกินแบบนี้อยากกินแบบนี้
แต่ว่าถ้าเกิดกินไก่ย่างเสร็จแล้วเธอต้องไปวิ่งรอบสนามหญ้าตรงนี้เลยนะไม่งั้นเธออ้วนแน่
อือหือ ฉันรู้แล้วกินย่างเสร็จเราไปเปลี่ยนชุดให้มันดูแบบหนาวหนาวเพราะว่าอากาศมันจะหนาวมากแล้วเราไปปีนเล่นบนภูเขากันไหม
จะดีเหรอฉันกลัวความสูงนะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะดีจะตายเขาบอกว่า ภูเขาที่นู่นน่ะมีทะเลหมอกด้วยนะมันจะบรรยากาศดีมากเลยล่ะ
เธอรู้ไหมว่าภูเขาแห่งนั้นน่ะฉันน่ะนี่ในข่าวไหมอะภูเขาแห่งนั้นน่ะเคยมีคนขับรถแล้วมาชนแล้วก็เสียชีวิตเลยนะเว้ย
เฮ้ยอย่าพูดแบบนั้นดิ
ฉันรอเล่นรอเล่น
ไม่แน่เราอาจจะเจอ สิ่งลี้ลับที่นู่นก็ได้ <laughs> อย่างเช่นเจอนางฟ้า
โอเค เฮ้ยหล่อนพูด
<laughs> นี่ทำไมนายกินแบบนี้คนเดียววะ
ก็มาหยิบกินกับฉันสิหล่อนบ้า
ไหนนี่ฉันกินไก่จะอิ่มแล้วแล้วนายเพิ่งมาทำอาหารแบบนี้เนี่ยนะ นี่มันตั้งใจจะแกล้งกันชัดๆเลยเนี่ย
ฉันไม่ได้แกล้งอ่ะฉันให้เธอหยิบเอาไปกินชิ้นหนึ่งเอาไป
หืออยากกินกุ้ง lobster อ่ะ
นี่ฉันเปลี่ยนเมนูให้เอาเมนูนี้ให้ฉันนะฉันอ่ะเอาไปเอาไปเอาไปกินด้วยกันไป ฮะ งั้นฉันไม่กินแล้วเธอเอาไปกินเลยไปฉันให้เธอหมดเลย
กัน
หล่อนเลิกกินได้แล้วอย่าจับมือปะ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 
อืมอิ่มแล้วอิ่มแล้วอืม
แล้วที่นี่มีห้องน้ำไหมเนี่ยถ้าเกิดหล่อนปวด
อืมมันยังอร่อยอยู่เลยเนาะ
หล่อน บ้าปะเนี่ยเออ นี่เธอยังถืออยู่เลยเนี่ยเออเสร็จแล้ว เฮ้ยตรงกันอีกแล้วนะชุดเนี่ย
นี่ก็นายอ่ะใส่ตามฉันน่ะ
ไม่ได้ใส่ตามที่อยู่ข้างในนั้นจะเห็นเธอได้ไงล่ะ
ฉัน ฉันก็ไม่เห็นนายเหมือนกัน
สงสัยเป็นความ พูดเป็นพรหมลิขิตเลยมั้งคะ
พูดมั่ว
เออโอเคกับผู้สาว <laughs> พูดเหมือนฉันเป็นกระเทยเนี่ย
เฮ้ยอย่าเป็นกระเทยนะ
<laughs> ได้เลยเดี๋ยวเธอจะจีบฉันหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่เป็นกระเทยเนี่ย
ไปไปปีนเขา
ข้ามน้ำเลยนะคนสวย
ทำไมต้องข้ามด้วยล่ะเนี่ยฉันไม่อยากเปียกอ่ะอุ้มฉันหน่อยดิ
ฉันจะอุ้มเธอผ่านภูเขาตรงนั้นแล้วกันนะ
ดีเลยอุ้มฉันแบบนี้แหละฉันไม่อยากเปียก
นี่ถึงแล้ว
อื
โยน
ม โอ้ภูเขาที่เนี่ยก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันฝันว่าฉันอะเจอกับเธอที่นี่แหละ
อืมฉันก็เคยฝันเหมือน
แล้วเธอก็บอกว่า ฉันอะอยากเป็นเทพบ้างเลยล่ะแล้วฉันอะอยากเป็นเพื่อนเธอมากเลยรู้ไหมเนี่ย
งั้นเหรอ
ใช่ล่ะฉันก็แอคเสียงผู้หญิงเหมือนกันกันนะเนี่ยว่ามิเชื่อคนสวย
พูดมาก
โหแรงเหมือนกันเนี่ยไปทางบนหรืออะทางบนเนี่ย ฉันจำได้ว่าฉันน่ะฝันเห็นเธอจริงๆเลยนะเธอเป็นนางฟ้าตัวน้อยๆ แล้วฉันก็เจอเธอตรงนี้นี่แหละ
อืม
แล้วเธอก็นั่งตรงนี้ฉันฉันก็นั่งตรงนี้
อืมใช่จริงๆด้วยเหมือนฉันจะเคยฝันเหมือนกันว่าเราอ่ะเป็นนางฟ้าแล้วเราก็สาบานกันว่า เราจะมาเจอกันที่โลกมนุษย์
ฉันจำได้เลยว่าในฝันฉันอะฉันให้ใบพัดเธออันนี้แหละ
งั้นเหรอ
ใช่
ดีมากเลยอ่ะ มาย้อนรอยความหลังกันเหมือนเราจะเคยเจอกันตั้งแต่ชาติที่แล้ว
ชาติที่แล้วก็ดีนะฉันเป็นนางฟ้าแถมสุดสาวเนี่ยก็จีบฉันทั้งเมืองเลยตอนที่ฉันลงไปในโลก
แต่ว่าในความฝันของฉันอะนายบ่นว่าไม่มีเพื่อนนะ <laughs> นายก็มีฉันเป็นเพื่อนแค่คนเดียวเหมือนชาตินี้นี่แหละ
ก็พ่อกับที่ฝันอะพ่อกับแม่ฉันอะบายบายฉันบอกว่าพ่อกับแม่จะไปทำงานโลกมนุษย์ก่อนนะแล้วก็ทิ้งฉันอยู่คนเดียวนี่แหละฉันก็มาเจอเธอ
อืม งั้นเราก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะสิ
ใช่
<laughs> ดี
ดีจริง
ดีจังเลยนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมฉันเปลี่ยนเป็นชุดแบบนี้แล้วล่ะ
อ้าวนายกลับมาแล้วเหรอ
กลับอะไรกัน
เอ้า ก็เราสองคนอะไปเที่ยวเล่นที่โลกมนุษย์กันเมื่อกี้ไง
เอ๊ะอย่าบอกนะว่าไม่ใช่ความฝันน่ะ
ความฝันความฝันอะไรกันเล่า ก็พวกเราสัญญากันว่าจะไปเที่ยวเล่นกันที่โลกมนุษย์ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยก็ฝึกพลังแล้วก็ไปเที่ยวมนุษย์กันเหรอ
ใช่ ก็ตอนเด็กๆอ่ะเราฝึกฝนพลังกันแบบหนักหน่วงกันมากเลยล่ะ แล้วเราก็ได้ไปเที่ยวเล่นที่โลกมนุษย์กัน แล้วหลังจากนั้นอ่ะเราก็กลับมาแล้ว
นี่เธอแกล้งฉันหรือเปล่าเนี่ยอีเปียก
<laughs> แกล้งที่ไหนกันล่ะยะ
อีเปียกอะไร
ก็พวกเรากลับมาแล้วไง ตอนเนี้ยเราก็โตแล้ว เราจะสามารถวาร์ปไปที่โลกมนุษย์แล้วก็วาร์ปกลับมาที่นี่ก็ได้เลยล่ะ
แล้วเธอจำได้ไหมว่าเราไปเที่ยวเต็นท์ตรงนู้นกันน่ะ
ก็จำได้สิ ก็ฉันไปกับนายไง
เฮ้ยเดี๋ยวขอขอตบหน้าตัวเองก่อน โอเคไม่ใช่เรื่องหรอกความจริง
ก็ความจริงไง ก็เทวดากับนางฟ้านี่แหละ ก็พวกเราอะไปเที่ยวเล่นกันที่โลกมนุษย์เมื่อกี้ไง
นี่ฉันอยู่มนุษย์จนลืมไปเลยเหรอว่ามีเธอเป็นนางฟ้าเป็นเพื่อนเนี่ย
อยู่โลกมนุษย์จะลืมอะไรกันละยะ
ฉันลืมว่าฉันเป็นเทวดาแล้วไงล่ะยีบ้า
<laughs> สมองไม่ดีแล้วนะเนี่ยนายเนี่ย ยินดีต้อนรับกลับนะจ๊ะ
จ้าจ้า